สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วกับฟอร่ารากินีจากกะสวยกันยังคนสร้างกะหลายพี่น้อง พบพ้อกันยามใกล้สิเที่ยง หลังจากที่มาจากยามแห้วยามนูยามมองมาแต่สวนแล้ว กินข้าวกินน้ำ นางก็เลยมา ใส่ฝุ่นต้นไม้นางจ้า หน้าบ้านพี่น้อง บ้านก็เป็นบ้านนางดอกบ้านพี่สาว แต่นางอาศัยอยู่อาศัยรับอาศัยนอนจ้า พี่น้อง ใส่แล้วนางก็สิออกไฮ่ออกนาจ้า ใส่ฝุ่นดอกไม้หดน้ำดอกไม้ฮักกันแล้ว อันนี้ดอกเศรษฐีจ้า มีต้นมะฮุ่งแปลกปลอมขึ้นมาก็ทิ่มไว้นี่แหละให้มันใหญ่ขึ้นนี่แหละพี่น้อง ปลูกบ่ขึ้นจักเทื่อจะเป็นหยัง เนาะ ราราลาลา ดอกเศรษฐี อันนี้คือดอกหอนไก่จ้า กำลังงามพี่น้อง นะฮะก็ใส่ฝุ่นขี้งัวแล้ว แล้วก็หดน้ำแล้วเรียบร้อยจ้า อันนี้ก็คือบ้านพี่สาว เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วก็จะออกนาพี่น้อง น้องชายกับน้องสะใภ้ออกไปนาแล้ว จะออกไปขุด บ่อนเห็ด ห้องน้ำ ต้นนี้กำลังสวยจ้า อันนี้เอายอดมาปลูกพี่น้อง นี่คือบ้านสีชมพู เดี๋ยวพี่น้องดอกไม้ นางก็จะออกนาแบบนี้พี่น้อง พี่น้องถึงนาแล้วจ้า ถึงทุ่งนาแล้วจ้า นี่คือเป็นหนองสระนาง ยามนาเขาก็อาบน้ำอยู่นี่แหละพี่น้อง นอนเถียงนี่แหละ อาบน้ำอยู่นี่ จ้ะ แล้วก็เถียงนากับพากันนอนเถียงนาแหล้วพี่น้องเพราะว่ายามนาบ่ค่อยได้เที่ยวดอก แต่นางก็สิเที่ยว น้องชายกับครอบครัวก็สินอนนาและยามนายามดำนาเพราะเฮาฟ้าวนำเวียกนำงานนะพี่น้องเขาสิบ่เที่ยวเข้าบ้าน เขาก็สิอยู่นี่เลย จนดำนาแล้วแล้วจังสิเข้าบ้าน เป็นดำนาอีกทงหนึ่ง นี่จ้า ถึงเถียงนาแล้วแล้วจ้าเถียงนาพาสุขจ้า เนาะเสละมันแดดเกือบคือบ่ใส่ สบายดีป้าลุงดู เอาเร็วๆ
สบายป้าลุง
กาจะไปใส่มันแดดไปตกไป
จะไม่เอา อันนี้ไปใส่น้ำ
บ่ได้มันแดดปะปะ แมลงจังอาบแดดอ่อนจังอาบ พี่น้อง เถียงนาพาสุขจ้ามีโอ่งน้ำสองโอ่ง ไว้รองน้ำกินจ้ะพี่น้อง
มาแม่กินแล้วสบายเถิง
จักหน่อยเขาก็ล้างโอ่งล้างหยังเขากัด ให้น้ำฝนตกลงมาใส่
มาอยู่น้ำ
สบายดีป้าลุงนะไหม
อีจันอีจันมาให้กูนะ
เอานะสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
นี่อยู่เถียงนาเฮาพี่น้อง
มานี่
ดื้อแท้ๆนี่ ปีน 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 ต้นกล้วยก็บ่งามพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมันบ่งามได๋ งัวควายเข้ามาย่องยามนา เฮาบ่ได้อยู่บ้านหั้นนะ บ่ได้อยู่บ้าน งัวควายเข้ามาย่อง เพิ่นว่าเฮาเฮ็ดฮะ ที่จริงเฮาเฮ็ดฮั้วดีแล้ว เขาเจ้าจูดไฮ่จูดนาแหละ มันมาไหม้เฮา ฮั้วไหม้เพเบิด งัวควายเข้ามาย่องบัดนี้ บ่ได้ยัง สิได้เฮ็ดฮั้วใหม่พี่น้องเอ้ยนะ นี่มีแต่หน่อ งัวควายเข้ามากิน ว่าสิถางนี่ก็มันบ่ได้ถางจักเทื่อ ยากนำ ยากนำนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้สวนหน้าเถียงนา สิถางแล้วก็ใช้รถไถไถ บ่แน่อาจสิปลูกมัน แต่ว่าฮั้วเฮามันเนี่ย เขาปลูกต้นไม้ไว้หลาย บัดเขาเจ้าจูดไฮ่จูดนาแหละ จูดมาจนไหม้สวนเฮาพี่น้อง ที่จริงแล้วเขาห้ามได้ ผู้ใหญ่บ้านประกาศซุมื้อซุเว็นว่าผู้ใดจูดไฮ่จูดนาจูดหยังนั่น คันเขาจับได้เขาสิปรับไหม คันเขาจับได้จูดก็ให้จูดนาเจ้าของก็ต้องควบคุมไฟให้ได้ คันบ่ได้ควบคุมไฟบ่ได้ คันไหม้มาถึงไฮ่ถึงนาผู้อื่นเขาก็สิปรับไหม เพิ่นประกาศซุมื้อ มันเสียมลพิษ เพิ่นว่า แต่ก็ได้คนเฮามันก็มี มันก็ได้เว้ายากเนาะ มนุษย์เฮาเนาะ เพิ่นก็อยากจูดนาเพิ่น แต่กำกับบ่ได้ก็มาไหม้นาหมู่จั่งซี้แหละ ฮั้วก็ไหม้จนว่าเบิด ฮั้วเฮ็ดไว้อย่างดี ฮั้วไม้ไผ่ไหม้จนว่าเบิดเนาะ ไฟไหม้มันก็ตายตั๊วเนาะ อันนี้ยังอยู่เด้ ไอ้พวกที่ปลูกใหม่ตายเบิด หน่อนางไอ้หยัง ไอ้แตงปลูกไว้ น้องสะใภ้ปลูกไว้นะพี่น้อง ตายซ้ำ อันนี้ก็ตายไฟไหม้ ปลูกเลี้ยงไว้ ปลูกนอน หน่อเลี้ยงน้องบ่ บ่นะ บ่แม่นเด้ เนี่ย ตายเบิด บ่ติดจักอัน ตัวติดกับไฟไหม้จ้า ต้นกล้วยก็งัวย่องเบิดจ้า ใส่มาเฮ็ดฮั้วใหม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หากะติด อันนี้ก็เจอไฟไหม้คือกัน แต่บ่ตาย ติดอยู่ สิได้มาเสียมาถาง แล้วก็เฮ็ดใหม่เด้อจ้า อันนี้ก็กอไผ่ปลูกไว้แหละพี่น้อง หน่ออิหยัง เขาเอิ้นหน่ออิหยัง แต่บ่แม่นหน่อเลี้ยงน้องดอก มันก็ได้กินตลอดปี นี่พี่น้อง ปลูกไว้ งัวควายย่องเบิดจ้า หญ้าพี่หมอบคือหลาย โอ้ย คร้านถางเด้ กล้วย งัวย่องเบิดพี่น้อง ว่าสิถางอันนี้ เฮ็ดห้องน้ำแล้วแหละ แต่สิได้ถาง ถางแล้วเอารถไถมาดุด ก็แฮงเอารถไถดุดแฮงหลาย หญ้าเนี่ย หญ้าพี่หมอบ หญ้าหยุบนี่พี่น้อง เขาเอิ้นหญ้าพี่หมอบ หนามได้หลายนี่ ต้องไปเสียตามคันแทไฮ่คันแทนาอยู่จ้า อันนี้คือสวนหน้าเถียงไฮ่เถียงนาพาสุข นี่ไงเถียงนาพาสุขพี่น้อง ทางนั้นก็ขุดบ่อนสิเฮ็ดห้องน้ำอยู่จ้า ขุดแล้วก็สิสั่งของมาเฮ็ดห้องน้ำจ้า ใส่บ่หลายดอก ใส่จักสองท่อน เพราะเฮาบ่ได้อยู่ เฮาอยู่เฉพาะยามนาซื่อๆ จ้ะ
สบายดี
เฮาอยู่เฉพาะยามนาซื่อ ก็สิใส่ท่อสองท่อก็พอ เพราะว่าเฮาแค่เฮ็ดพอแต่ได้เข้ามาถ่ายนะพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อมันบ่ได้มีป่ามีเขาคือสมัยก่อนนะ ต่อให้เป็นเถียงนาก็ต้องมีห้องน้ำจ้า สมัยก่อนเพิ่นแล่นเข้าป่าซื่อๆ เถียงนาพาสุข พี่น้อง ต้นตาลนางปลูกไว้ ก่อนที่นางสิลงกรุงเทพฯ แต่ก่อนนางมักปลูกแฮง แถวเฮือนแถวซานนางก็ปลูกไว้เบิด มะม่วงหิมพานต์ มะม่วงหิมพานต์อิหยังนางปลูกไว้เบิด นี่ ใหญ่พี่น้อง ก็จะได้ผล มี FC ทัก มี FC คอมเมนต์ว่าต้นตาลนี่ขายได้ต้นละหมื่น อยู่ลาวขายบ่ได้บ่เนาะ ต้นละหมื่น สักสิขายเบิดนี่หือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้น เจ็ดต้น 70,000 พอดีเกือบแสน โอ้ย ได้เงินเฮ็ดเฮือนพอดีจ้า พอได้มาซื้อว่าจะต้นละหมื่น
ต้นตาลแบบ
ต้นละหมื่นอยู่ไทยนะ
เขาไปแต่งเอาวะ
เออ เอาไปแต่งหั้นเด้ เพิ่นเขามาเจาะ เจาะเอา เขาเอาไป
ตาลเป็นต้น
จะเอาไปแต่งเอาไปหยังแล้วก็บ่รู้ แต่เพิ่นว่าขายได้ต้นละหมื่นเท่าใด เพิ่นว่า เพิ่นคอมเมนต์ ป๊าด แต่อีนาง อีนางคือมาอยากขายแท้ ขายเงินมาเฮ็ดเฮือนนี่หือ นี่ หกเจ็ดต้นพี่น้อง มีแต่ต้นงามๆ กำลังพอดีขายนี่ พี่น้อง ไปหามาแล้วเห็ดก็ได้ ฮอดบ่พอแกงซ้ำ พอแกงอยู่ พอแกงอยู่จ้า แต่ได้เห็ดปวกน้อยๆ อุตส่าห์หากินเห็ดปวก ไปหารอบที่สองนี่พี่น้อง ไปหารอบที่สองก็บ่ได้กินเห็ดปวกนี่ ยามใดสิได้กินนำหมู่นี่ น้องคือจูมใหญ่แท้ ได้จัก 30 จูมมันคือสิพอแกง
หลวงปู่มีได้สี่ห้า สองสามถ้วย มีแต่จูมมัน
ไปบ่ทันเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าไปขุดเอาก่อน โอ้ย ถ้ากินเห็ดปวกบ่ได้กินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวเอากัง
เราเก็บแต่วานนี่พูนเงาแดงนะ มันหากระบุวานนี่ เช้านี่เรามาเอาอีก ผู้ที่ปูกังลงไปพอ
ไปเอาลำเนาะ ซ้ำสิได้
บ่
ปูกังลงไปพอวานนี่นะ เออ มื้อเช้านี่ จนสวยเลย เห็นว่าจนค่อยไปปูกังกลับมาเลยก็ขึ้น
พี่น้อง
เรามาพี่โตปูกัง
สะออนแต่พวกเขาเจ้าได้หลาย เฮาบ่ได้พอแกงซ้ำ
ได้ ทิ่มออกเนาะลูก ทิ่มออกจากสาด แมงวันสิจื้อ
ได้จักดอกนะฮะ โอ้ย มีฮอดปงกะเลน
เอ้ย กายแบบไหน
พิมพ์ออกไหม พิมพ์ออกไหมลูก
เคลียร์ออกแล้วลาบงกระเล่นนะ พี่ออสอเห็ดปวก
ก็เล่นดำ
คันได้หลายพอแกงคือสิเลิศ ได้หน่อย
ให้พ่อกินหน่อย
มันบ่ได้เป็นหมู่ว่าที่ได้นี่นะ
พ่อไปกินเขายา
เออลกผมไปเลยค่ะ
ก็หมู่เดียวนั่นแหละเท่านั้นแหละ
บ่บุ
หมู่เดียว 3-4 ดอกเลยนะ บ่เป็นหมู่ใหญ่ซ้ำ
ไปละ
พี่น้อง เทียงนาน้อยนัดต่อยแล้วก็เทียงนาน้อยพี่น้อง เสียงไห้เทียงนา ลมก็บ่มีจักดีใจว่าฮ้อนใจไปอ้าวพี่น้องเอ้ยแดดก็แดดแดดแดดโพดแดดโพแดดบักโมแดดบักแตง แดดจนต้นไม้บ่ขึ้นจนต้นไม้ก็เหี่ยวพี่น้อง ฝนเฮาก็ตก2 ห่าแล้วก็หยุดเลยแล้วก็บ่ตกอีกเลย แต่ใครแน่แต่มันเฮาน่ะมันขึ้นแล้วก็รอดตายไป แต่ของอย่างอื่นมักพริกมักพายน่ะคือสิบ่ติดนั่นแหละคือสิตายไปแล้วแหละเพราะมันแดดโพดแดดจะได้ว่า ถอดเกิบไว้3นาทีนี่ ใส่บ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ถอดเกิบตากแดด3นาทีนี่ นี่กระบอนที่ขุดเฮ็ดห้องน้ำจ้าธรรมศาสตร์ ต้นตาลต้นตาลคือมางามแต่เนาะพี่น้อง ล้างเห็ดปวกแกง แกงแบ่งกันสดพลตอนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็ได้บ่หลาย
สบายดีจ้า
เฮ็ดก็ได้บ่หลายกับ แบ่งกันแกงแบ่งกันกินพี่น้อง นี่แหละคือเห็ดปวกของหายากพี่น้องเอ้ยผู้เขาเจ้ามาเขาได้หมู่หนึ่งก็เป็นกระตา เฮาผู้บ่มาได้หมู่หนึ่งว่า3ดอก พวกมาหมู่หนึ่งนะเขาได้ เครื่องกระตาได้หมู่ใหญ่พี่น้องมันออกเป็นหมู่อยู่แล้วเนาะ แต่บ่ได้มันนั่นปวกบ่หลายบ่ เสืออันบ่หลายมันก็ออกหน่อย เขาเจ้าขุด ก็สมัยก่อนเก็บเอาเป็นดอกสมัยนี้ขุด น้องเอ๋ยมากินแกงเห็ดน้ำกันเด้อจ้าแกงเห็ดอีกแล้วพี่น้อง อยู่ไห่อยู่นา
หมอเอาแล้วออกมา
เอาหมอกมาสิแก่เลยแบบนี้
พอแล้วนะ
หมอดำนะบอก เนาะอุปกรณ์กะละมัง ของไปได้ออกมากะละมังจ้าดีแหละกะละมังกะละมังแตก กะละมังทั้งแตก โอ้ยดอกเฮือนครัวบ่ได้ออกมาอยู่เนาะ ครัวไห่ครัวนาเฮาก็สิออกมา กะละมังกะบ่มีโอ้ยหมอนี่แกงได้อยู่ดอก หมอแกงพี่น้อง หมอเหือ แกงตามมีตามเกิด กินตามมีตามเกิดจ้า ส่วนมะคอแลนกินบ่ พี่น้องมาเรากินหมักคอแลน หมักไผ่ บรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนากำลังเตรียมแกงเห็ดแกงหอนอยู่จ้า จ้ะ อากาศก็ฮ้อนโพดฮ้อนโพ ออกมาเฮ็ดห้องน้ำพี่น้อง ขุดบ่อนเฮ็ดห้องน้ำ มาแล้วก็สิไปสอนจ้า ไปสอนฮวก ไปสอนแมงดาพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเด้อว่าสิได้หลายบ่ สิหมานคือมื้อนั่นบ่เนาะ มันหมานเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่ติดตามนางเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า